สวัสดีครับอยู่กับผมเอง Tawan Gaming Man วันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft อีกเช่นเคย Minecraft แล้วทุกคนเห็นอะไรที่เปลี่ยนไปไหมครับ ดูสิ โคตรสวย นี่ ผมลง mod มาหลาย mod เลยนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น mod ที่ช่วยให้ผมเอาชีวิตรอดนั่นแหละ มันไม่ใช่ mod พวก monster อะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วถามว่าทำไมผมอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ปกติตอนนั้นผมยังอยู่ในถ้ำอยู่เลยก็คือไม่มีอะไรหรอก ผมตุยนะ เฮ้ย แบบโคตรแย่แบบโดน skeleton สอย เอาล่ะ แต่ไม่เป็นไร โอ้ ผมรู้สึกว่าภาพมัน resource pack นี้มันแบบโคตรสวยอะแต่คอมผมกำลังกรีดร้อง <coughs> ขอไป เอาล่ะ ขอปรับก่อน คือมันไม่ไหวจริงๆ คอมผมแม่งกำลังกรีดร้องกับภาพ โอเค สิบสองไหมเอา สิบเอ็ด แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ ผมก็ลงโซเดียมตามที่คุณผู้ชมบอกแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่แต่น่าจะช่วยแหละ แล้วผมก็มาเกิดในไบโอมสวัมแต่ก็ดีอยู่ เอาละตัดไม้ อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมตน เอ๊ะ ผมตัดไม้ช้าจัง ก็คือผมลงมอดมานะ นี่ มอดนี้ มันจะช่วยผมได้มากเลยแหละ ผมเกลียดไบโอมสวัม แต่ไหนๆเราก็เกิดอยู่ตรงนี้ละ ผมลงมอดแผนที่มาด้วยนะครับ เพราะว่าผมหลงทางบ่อย คุณผู้ชมอาจจะไม่อยากเห็นผมหลงทางก็ได้นะ แบบตามหาทางกลับบ้านตัวเองอะไรประมาณนั้นนะโอเค แล้วก็โต๊ะครับ ปัง ทำเป็นที่ขุด แล้วก็ขวาน เอามาตัดไม้ครับ โอเค เฮ้ย แกะเต็มเลย โอเค ผมรอดแล้ววันเนี้ย เอาละ เจ้าแกะน้อย ฮ่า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 ปัง เอ้ย ตีผิดโทษ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย หลายตัวเลย อืม ปัง ขวานโคตรแรง ต้นเกมผมแนะนำขวานนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ถ้าสู้กับ monster เพราะว่ามันตีรัวไม่ได้ นี่ อืม แล้วก็ทำเป็นที่ขุดหิน นี่ ผมชอบ resource pack นี้อย่างหนึ่งก็คือ แร่บางอย่างจะเรืองแสงได้ครับ โอ้ พวกเด็กแว้น คือผมชอบ resource pack นี้อย่างหนึ่งก็คือ เราแบบจะมองเห็นแร่เรืองแสงได้ครับยกเว้นถ่านนะ โอเค แต่ผมยังไม่เจอแร่เลย กลับมาที่เดิม แผนที่ผมคิดว่ามันน่าจะโคตรโกงเลยแหละ ถ้าสมมติแบบ ถ้าผมไม่มีน่าจะหลงทางอ่ะ อันดับแรกก็ขุดถ่านแล้วก็หินไปเยอะๆ รู้สึกเหมือนตรงนี้ไม่ค่อยมีแร่เลย มีแต่ถ้ำเปล่าๆ ตรงนั้นมีไหม ไม่มี ขอครับเตียงก่อน มันเริ่มมืดละ เตียง โอเค อืม อันนี้ก็ระบบเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือเตือนเราว่าอุปกรณ์ใกล้พังนะครับ ก็เป็นม็อดนั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆ ทุกคนได้ยินเสียง skeleton ไหม ผมว่าผมได้ยินเสียง skeleton ขอไม่ยุ่งกับมันดีกว่า นี่ครับ แร่มันจะเรืองแสงอย่างนี้นะ นี่ประมาณนี้ แต่ผมไม่อยากเดินเข้าไปใกล้ มันคือต้นเหตุที่ทำให้ผมตาย ไอ้พวก skeleton ถ้างั้นนอนอยู่ตรงนี้แล้วกัน นี่ นี่ครับ แร่มันจะเรืองแสงอย่างนี้นะ นี่นี่ คือมันค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องลงม็อดเพิ่มแบบเนี้ย มันจะเรืองแสงในที่มืด skeleton มันไปยัง โอ้ มันอยู่ไหน น่าอยู่ด้านบนครับ เจอแต่ copper ไม่เจอเหล็กเลย สงสัยต้องขุดลงไป ขอคราฟท็อตก่อน โอเคก็ยังชั่ว นี่ ท็อตเรืองแสงนี่ด้วย What the hell มันอยู่ไหน ด้านบน โอเค งั้นคงไม่เป็นไร ผมว่าเราเปลี่ยนทำเลการขุดดีกว่า เราจะไปตรงทุ่งดอกไม้ตรงนั้น เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันอันตรายเกินไป ตรงแถวภูเขา เออ ตรงนี้ที่สวยนะ โอ้ มีลาวา ต้องระวัง หาอะไรมาอุดโอเค ตรงนี้มีภูเขาที่ค่อนข้างที่ใหญ่กว่า เดี๋ยวเราจะขุดภูเขาตรงนี้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมีแร่ไหม มีแต่ถ่าน เฮ้ย นั่นไงเหล็ก โอเค เยี่ยม สองก้อนก็ยังดี มีมรกตด้วย แล้วก็เหล็ก เฮ้ย ชิบหาย เกือบไปละ งั้นขอครับ อันนี้ก่อน เตา เตาเผา โอเค มาหนึ่ง จะได้เผาอาหาร เชื้อเพลิงไม่มีอีก เอาเป็นที่ขุดแล้วกัน ไม่ครับ เราจะไม่ขุดมรกต ไร้ประโยชน์ โอเค เฮ้ย แถวนี้แร่เยอะดีนะ ตรงโอ้ มันต้องมีของดีแน่เลย ถ้ามีไอตัวนั้นอยู่ โอเค ได้ถ่านมาแล้ว แล้วก็เผาอาหาร ขอหาแร่แถวๆนี้ก่อน ผมไม่อยากลงไปบวกกับมัน เอ้า หายไปละ เยี่ยม เกมดี โอ้ ชิบหาย จะตาย โอเค เดี๋ยวขอกินอาหารก่อน เอาละ เฮ้ย ตรงนั้นมีเหล็กเต็มเลย โอเค ย้ายถิ่น คาบขวานหินไว้ด้วย เอา หายไม่พอ โอเค ผมว่าเรารวยเหล็กกันละ ต้องค่อยๆลงไป โอเค เราไปขุดแร่ก็ตรงนั้นกันดีกว่า น่าจะสนุก เออ เยอะจริงๆ แล้วก็มี monster ด้วย อ้าว จะปักไฟ แมงมุมมันไม่น่าฆ่าเราตอนเช้ามั้งใช่ไหม โอเค หลายก้อนเลยเนี่ย ผมน่าจะเข้าสู่ยุคเหล็ก โอเคนะครับ ผมว่าผมน่าจะขุดแร่อยู่สักพักหนึ่ง โอเคนะครับ หลังจากที่เราขุดแร่กันที่เรียบร้อย ผมก็มาเผา มันไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าผมอยากลองเชิญ monster เฉยแป๊บหนึ่ง มามา เฮ้ย ยิงเข้าได้ไงวะ โกงโกงโกง ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย ผมว่าด้านใต้นั้นต้องมีอะไรแน่เลย โอ้ what the hell ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม ไม่ยุ่ง รอให้มันหายไปเอง เดี๋ยวเซต ไว้เป็น ซัสซี่หนึ่งแล้วกัน อ่า เออ นั่นแหละ โอเค แต่ผมก็อยากรู้อยู่ดีว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยว รอครับชุดเกาะก่อน เอาเป็น เกาะนี้ เกาะตัวก่อน แล้วก็ทับเป็นหมวก เดี๋ยว เหล็กไม่พอ ทำเป็นหมวก คือผมไม่รู้ช่วงนี้เป็นไรนะ แต่ว่าเด็กแว้นโคตรเยอะ โอเคเนี่ย creeper มา เราพร้อมแล้ว พร้อมรับแรงกระแทก แต่มันเยอะจัง เยอะมากๆ ถ่านก็ไม่มี แต่พอมองเห็นในที่มืดได้อยู่ มันมีสองตัวหรือเปล่า นี่กันได้ เฮ้ย อยู่ไหน โอ้หน้าออกมา เฮ้ย ว่าแล้วมันมีสองตัว นี่ ข้อดีของโล่แบบ โคตรสุดยอดอะ ผมชอบมาก มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า มี ขุดไปไหนแล้วกัน เริ่มต้องการละ โอเค คืออาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าผมมองในที่มืดได้ไง ปกติมันจะมืดแบบ แบบอะไรนะ มันจะมืดสนิทอะ แต่ว่า ผมแบบเปิด เอส อาร์ จี บี แล้วมัน ก็เลยสว่าง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ค่อนข้างดี แล้วก็ ผมจะได้มองเห็นในที่มืดด้วย เฮ้ย มันออกมาได้ไงวะ มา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  เรียบร้อย มานี่ โอ๊ย โอเค ได้อยู่ มั้ง เฮ้ย เจอแต่อะไรวะเนี่ย รีบหนีดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันมืดมั้ง แล้ว monster มันเกิดได้ เอาละ เราย้ายถิ่น โอเค น่าจะครบตัว โอ้ เหล็กไม่เหลือเลย หรือเปล่า มันเหลือไหม โอเค ห้าก้อน ครบเซต จะได้ไม่ตาย โอเค เราไปตัดไม้แล้วสร้างบ้านกันดีกว่า โอเคครับ เรามาถึงที่นี่ละ ทีนี้ผมก็จะตั้งตรงนี้เป็นบ้านผมเลย แล้วก็หันไปทางนี้ ผมสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองทำดู <coughs> โอ้ เจ็บคอ โอเค โฮม นั่นแหละ เราจะถอนป่าตรงนั้นให้หมดเลยนะครับ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า น่าจะทำได้อยู่ โอเคครับ ขุดจนแบบขวานพัง ก็จะประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างโล่งอยู่ เดี๋ยวค่อยตัด ผมว่าน่าจะพอแล้วแหละในการสร้างบ้านหลังหนึ่ง ผมคิดก่อนว่าจะสร้างแบบไหน เดี๋ยว โอ้โห ของเต็มตัว ส่วนใหญ่ก็เป็นต้นไม้ เอาไม้มาทำเป็นเสาก่อนดีกว่า เดี๋ยวนับก่อน โอเค บ้านผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อ เสียงซอมบี้มาจากไหน ช่างมันแล้วกัน นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้นะ ก็ให้กี่คะแนนก็บอกกันด้วย เพราะว่านี่คือบ้านหลังแรกของผม นี่แหละ นี่ โอเค คลิปนี้ผมว่าก็มีประมาณนี้แหละ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ